การ การตกลงซื้อขายกันนะครับ เป็นการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์นะครับ โดยทางนิติกรรมนะเขาบอกว่ามันไม่บริบูรณ์ เว้นแต่นิติกรรมจะได้ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่
จดทะเบียน
นะครับ ต้องจดทะเบียนต่อพนักงานต้องต้องคือต้อง คือเขาเขาใช้คำว่าไม่บริบูรณ์หมายถึงว่าอ๋อยังไม่เสร็จเด็ดขาดนะ ยังไม่เสร็จเด็ดขาดนะครับ นี่คือวรรคหนึ่งของหนึ่งสองเก้าเก้าว่าสิทธิใครดีกว่ากัน แสดงว่าต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานที่ถึงจะสมบูรณ์ถ้าไม่ทำแบบนี้มันไม่บริบูรณ์เห็นไหมครับนี่คือการซื้อขายโดย โดยนิติกรรมเขาเรียกว่าการได้มาโดยนิติกรรมเป็นการซื้อขายกับทางพ่อเขาแหละครับ
ครับ
แต่มันมีหลักการอยู่อันนึงก็คือว่า วรรคที่สอง ได้มาโดยผลของกฎหมาย เขาบอกว่าอย่างนี้ ครับ ได้มาโดยผลของกฎหมายหมายความว่าไงก็โดยทางอื่นนอกจากนิติกรรมเลยนะครับ ถ้ายังไม่ได้จดทะเบียนนะครับ ท่านว่าครับ จะเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนไม่ได้หนึ่งแหละครับ หนึ่งเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนไม่ได้ และสิทธิ์อันยังไม่ได้จดทะเบียนนั้น ยกเป็นข้อต่อสู้ของบุคคลภายนอกไม่ได้ แต่ยันได้ ตัวพ่อและลูกหลานของพ่อไง นี่ไง ปกติแล้วจะยันคนอื่นไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้จดทะเบียนนะครับสมมติถ้าลักษณะที่สิทธิครอบครองเราได้มาเนี่ยการได้มาโดยทางอื่นนอกจากนิติกรรมเนี่ยก็คือเราสิทธิครอบครองเขาสละการครอบครองเราเข้าครอบครอง
ครับ
เราจึงได้สิทธิครอบครองนั่นคือได้มาโดยทางอื่นนอกจากนิติกรรมแล้วเป็นวรรคสองแล้ว ไอ้วรรคสองเนี่ยคือ หนึ่งเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนไม่ได้ ยันบุคคลภายนอกไม่ได้ครับ ถ้าบุคคลภายนอกนะครับถ้าเขาเหมือนต่อต่อไปในอนาคตนะต่อไปในอนาคตถ้าบุคคลภายนอกเขาซื้อขายกับทางตระกูลนี้แล้วเขาสุจริตตอบแทนก็คือเขาเนี่ยซื้อเขาไม่รู้หรอกว่าณรงค์ได้ครอบครองแล้วเขาซื้อขายกับทางลูกหลานของทาง คนที่มาขายกับทางณณรงค์นะครับ เขา ไม่รู้เรื่องเลยเขาสุจริตในการทำสัญญาซื้อขายกับทางฝ่ายโน้นแล้วเขาตอบแทนแล้วเขาไปจดทะเบียนสิทธิ์โดยสุจริตเขาจะมีสิทธิ์ที่ดีกว่าเรา เพราะฉะนั้นเราต้องดำเนินการตอนนี้เห็นไหมครับนี่คือหลักของสิทธิครอบครองหรือการได้มาโดยทางอื่นนอกจากนิติกรรมตามวรรคสองเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวผมจะส่งให้ครับ ไอ้ส่วน หนึ่งพันสามร้อย คือว่าใครมีสิทธิที่จะจดทะเบียนสิทธิ์ได้อยู่ก่อนถ้าคุณมีสิทธิทีหลังแต่คุณไปจดก่อนศาลจะยกเลิกเพิกถอนได้ครับเหมือน เขากระโดงอ่ะ
อืม
<laughs> อันนี้เดี๋ยวผมจะส่งให้ทางหมวดลม เออแป๊บนึง แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ แล้วก็ศึกษาในเรื่องของ หนึ่ง หนึ่งสามแปดสองด้วยเหมือนกัน ก็เรื่องของ เฮ้ยถ้าเกิดว่า ซึ่งจริงๆแหละการครอบครองปรปักษ์เนี่ยคือต้อง คือครอบครองโดยปรปักษ์ไม่ใช่ว่าครอบครองโดยใครให้เราครอบครองหรือซื้อขาย คือ เป็นปฏิปักษ์เลย สิบปีเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของเหมือนว่าที่ของ นักเรียนน่ะอยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้ล่ะนักเรียนจะแจ้งความไม่ได้แจ้งความไม่รู้ล่ะแต่ลองเข้าไปเป็นปฏิปักษ์แล้วครอบครองเลยสิบปีเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของเลยพอได้พอครบนักเรียนไม่แจ้งความเลยนะครับพอสิบปีปุ๊บลองได้สิทธิแล้วลองก็ไปขอให้ศาลเนี่ยออกคำบังคับว่าลองเนี่ยเป็นเจ้าของเลยอย่างนี้ครับแต่ถ้าเป็นทางไม่ใช่โฉนดนะต่ำกว่าโฉนดมา ลองเข้าไปแย่งกันครอบครองแล้วนักเรียนน่ะไม่ทำอะไรลองเลยหนึ่งปีอ่ะลองเป็นเจ้าของเลยที่ของนักเรียนเนี่ยเขาเรียกโกงกันทางกฎหมายครับ ครับ